สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัตยาพันวงศ์ เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ประจำองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นค่ะ สำหรับวันนี้มีกิจกรรมเปิดป้าย ชมรมผู้สูงอายุ และดำหัวผู้สูงอายุค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะมีการเปิดป้ายผ้าแพรชมรมผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมการดำหัวผู้สูงอายุ ภาคบ่ายนะคะ ก็จะเป็นการกินอ้อพยาค่ะ แล้วก็ รดน้ำดำหัวของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นค่ะ และในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจาก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ นายวรวิทย์บูรณศิริมาได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดป้ายผ้าแพรของชมรมผู้สูงอายุค่ะ สำหรับบทบาทและกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุของตำบลบ้านตุ่นนั้นมีอะไรบ้าง ขอเชิญท่านพบกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นท่านนายกรัฐวุฒิชัยใจกล้าค่ะ
ครับชมรม ศูนย์ ผู้สูงอายุหรือว่าชมอาคารของ ชมรมที่ทำการของชมรมผู้สูงอายุในวันนี้นั่นที่ทำขึ้นนี้จะเกิดประโยชน์ก็คือเพื่อเป็นศูนย์รวม
ครับ หมู่บ้านแรกนะครับที่ผ่านการเกณฑ์ ผ่านเกณฑ์นี้นะครับ ได้แก่
ในการทำกิจกรรมของผู้สูงอายุ
บ้านตุนไต
แล้วก็เป็นกิจกรรม
หมู่ที่ 7นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
สาธารณประโยชน์อื่นนอกจากกิจกรรมของผู้สูงอายุที่
มารับ
เจ้าพี่น้องตำบลบ้านตุนเขาจะมาใช้อาคารสถานที่ตรงนี้
หรือตัวแทนนะครับมารับเครื่องพ่นยานะครับ
ก็สามารถมาทำได้มาจัด
พ่นยาอย่างดีนะครับ
กิจกรรมได้ครับ
อันนี้เรา
ครับผมขอขอบคุณเจ้านักครับที่ทางอบตสนับสนุนกลุ่มผู้สูงอายุที่
รถเข็นนะครับเพื่อนำไปพัฒนาหมู่บ้านนะครับ
สร้าง หอประชุมผู้สูงอายุในหลังนี้ก็งบประมาณก็จากแสนกว่าบาทเนาะ
ขอบคุณครับนะครับ นะครับขออยากถ่ายรูป
ผมก็ ผู้สูงอายุทุกคนขอขอบคุณกับองค์การบริหารส่วนตำบล โดยส่วนมากนายกรัฐมนตรีใจกล้าเป็นผู้ดำเนินการครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนันทิยายาเจริญพนกรประสานงานตำบลบ้านตุ่นค่ะ วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และการทอดผ้าป่าของผู้สูงอายุตำบลบ้านตุ่น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการทำงานของระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชน
เสร็จจากนี้นะครับเดี๋ยวเรา
กับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่น
จะจัด
ซึ่งเคียงบ่าเคียงไหล่กัน และก็มีการบูรณาการกันมาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จัดอันสถานที่ ครับสวัสดีครับวันนี้สารสนเทศกลุ่มงานสารสนเทศนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับได้เดินทางมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นนะครับวันนี้นะครับท่านนายกพร้อมกับทางคณะกรรมการและก็พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับของตำบลบ้านตุ่นก็ได้มาชุมนุมกันอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นกิจกรรมพิธีเปิด ศูนย์ชมรมผู้สูงอายุของตำบล บ้านตุ่นนะครับและก็จะมีกิจกรรมทอดผ้าป่า สมทบกองทุนผู้สูงอายุและก็ที่สำคัญนะครับในนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมงานรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะครับผมว่าไปชมกิจกรรมของพี่น้อง ของอบต.บ้านตุ่นวันนี้ไปดูกันดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรกันครับเชิญครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ท่านวรวิทย์บูรณสิริ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านของตำบลบ้านตุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ